สวัสดียามแลงจ้าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้แนนมัญญพรแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการบ้านเดอะบอสโฮมค่ะป๊าดแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวสิเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ป๊าดแป๊บเดียวอีหลีสิแล้วแล้ว ตอนนี้หน้าฝนมันก็สิจื้นสิชื้นแฉะเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าฝนมันตกน้ำมันก็สิขังไปนำถนนหนทางนำที่ดินที่ดอนนะคะ อันนี้ก็มีการปรับแต่งพื้นที่บ่ทันได้เรียบร้อยเด้แต่ว่าเพิ่นสร้างเร็วแรง ไวแรงทั้งเพิ่นเฮ็ดโรงแรมพร้อมทั้งเฮ็ดโครงการหมู่บ้านพร้อมแล้วก็เพิ่นสิปรับเป็นถนนหน้าบ้านเด้นี่เนาะ โอ้พี่น้อง ดูโครงสร้างบ้านก็คือแบบรวดเร็วมากจริงๆ อัศจรรย์ใจ เผลอแป๊บเดียวอีหลี โครงการบ้านบอนโฮมนี่คือเพิ่นยกเสาอันมื้อฤกษ์งามยามดีเพิ่นน่ะยกเสาที่หลังบ้านแนนแบบบักหลายเดือนเลยเด้แต่ว่าบ้านแนนน่ะเฮ็ดมาแบบตั้งโดนแล้วก็เพิ่งเสร็จแต่ว่าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไวแรงนะคะสองหลังแรกจะเป็นสองแบบสองชั้น แล้วก็จะเป็นแบบชั้นเดียว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพื้นที่ใช้สอยคือหลายหลายแล้วก็กว้างขวางบักคักนี่ มาเคียนพอดีเขามาทั้งในบ้านก็เลยแวะมาเบิงค่ะ แวะมาเยี่ยมชมโครงการมาเบิงบ้านเดอะบอสโฮมอุ้ยคักอีหลีทางพู้นสิเป็นแคมป์คนงานเพิ่นนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง แวะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิงเด้อใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วก็จะมีบ้านพี่แจ็คกี้ มีพระเอกโมด มีไอวี่ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ พี่น้องรอติดตามว่าคันเสร็จแล้วสิสวยงามส่ำใดเด้อจ้ามาเห็นจั่งซี้แล้วก็อยากมีบ้านอยู่สารคามเด้เนาะพี่น้อง <laughs> แน่อยากได้บ้านอยู่สารคามจักหลังเด้บัดนี้ เดี๋ยวไปแอ่วเหลิมก่อนเด้อ <laughs>